โรนัลโดปลอมตัวเป็นคนแก่ไปเตะบอลริมถนนใครจะจำได้
มีคนแก่คนหนึ่งเดินไปเตะบอลอยู่ริมถนน ใครมันจะสนใจและเที่ยวส่งบอลให้คนโน้นคนนี้ ก็ดูแล้วคงชอบฟุตบอลมาก เขาพูดนี้มาพร้อมกับหมาหนึ่งตัวล่ามเอาไว้ ดูซิว่าผู้คนแถบนั้นจะรู้สึกยังไงเมื่อเขาเปิดหน้าออกมา
ทำการแปลงโฉมคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ทำตัวให้ตัวใหญ่ขึ้น โดยการเสริมพุงแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้แน่นหนา ดูไม่ออกหรอกครับว่าเขาคือโรนัลโด go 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 เอาหมามาล่ามก่อน แล้ว เตะบอลอยู่เลย นี่ สเต็ปกัน เลี้ยงหลบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหโอ้โหตาลุงคนนี้นะมันคล่องแคล่วเหลือเกินแต่ลุงคนนี้ไม่เล่นด้วยครับคุณยายคนนี้ก็ไม่ยอมเล่นด้วย ส่งบอลไป คนนี้ยังพอเล่นด้วย เลี้ยงบอลโชว์สักหน่อย เล่นด้วยกันไหมสาวน้อย ไม่ยอมเล่นไปเลี้ยงบอลไปต่อ พร้อมด้วย หมาที่ถูกล่ามเอาไว้ตรงนั้นนะ มีคนมา แชะรูปด้วย บางคนเขาอาจจะเห็นว่าแปลกนะครับแล้วก็ ถ่ายวิดีโอซะเลยนี่มีการโชว์ครับ นอนพื้นเลย นอนซะเลย ไม่มีคนเล่นด้วยเอาแวะกินของก่อน หิว อ้าวมีคนเล่นด้วยแล้ว ส่งคืนมา เอากลับขึ้นไปเลยพี่ คุณลุง ไม่ใช่พี่ดิ มาเลี้ยงมา ตามมาเลยแล้วโอ้โหสเต็ปเท้าดีเนี่ยนี่ข้างๆคนก็แวะดูกันใหญ่ แต่ก็แป๊บๆเขาไปกันหมดนะครับ เจอเจ้าหนูคนนี้ เด็กคนนี้ดูใช่ชอบฟุตบอลครับ
Lo que sabes hacer, dribles, así.
นี่คุณลุงก็เลยโชว์สเต็ปเท้าให้หนูคนนี้ดูซะหน่อยนี่ดูนี่นะดูนี่นะว้าคุณลุงจะเล่นให้หนูดู ตามมาเลย แปะมือกันหน่อย ไปเดี๋ยวลุงเซ็นให้ เด็กก็อะไร อยู่ๆก็เซ็น เจ้าหนูยังไม่รู้เรื่องเลย อ้าวถอนหนวด เขาคนนั้นคือใครกันหนอ เขาคือใครกันหนออ้าวนี่มัน โอ้สวัสดี โอ้ นี่มันโรนัลโดคนมาแล้วครับ มาแล้วครับ คนเริ่มลายล้อม มือถือ ต้องถ่ายวิดีโอกันยกใหญ่ เดินตามกันเป็นขโยง คนเริ่มแตกตื่น นี่ก็โทรบอกเพื่อนใหญ่เลย เอ้า เป็นขโยงมากันละ
ลองนึกภาพโรนัลโดมาตลาดสดที่ประเทศไทย แล้วมาปลอมตัวเล่นแบบนี้ เปิดหน้าออกมา มันจะเกิดอะไรขึ้น และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม